สวัสดีครับแฟนแฟน YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายนะครับ เทปนี้ครับเราจะพาไปชมไฟต์การชกของจอมทองชูวัฒนะนะครับ อดีตยอดมวยไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย โดยไฟต์นี้ครับบินไปยังเมืองจีน เจอกับกู้ฮุยครับ นักมวยจีนจอมเกียนครับ ผู้เคยคล้องโซ่วิเศษขึ้นปะทะกับบัวขาวบัญชาเมฆมาแล้วครับ ติดตามรับชมกันครับ จอมเกียนเจอกับจอมโหด เกมจะจบลงแบบไหน และก่อนรับชมมวยคู่นี้ครับ ฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตาม กดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับ ในช่องของเราก็ยังมีมวยมันๆ มวยสนุกๆ อีกเยอะนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับ กาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก แอดไลน์ไทเกอร์ตองสามนะครับ และมวยพักยกออส เค โอ แอดไลน์ เค โอ ตองเก้าครับ มากันที่รายการนี้ครับศึก Kunlun Fight ครั้งที่ สี่สิบห้า ครับ จัดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน ปี สองพันสิบหก ครับ ตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ที่เมืองเฉิงตูประเทศจีนครับ จอมทองชูวัฒนะครับ นักมวยไทยยอดมวยไทยจากจังหวัดยะโสธรครับ เจอกับทางด้านของกู้ฮุยครับ นักมวยจีนเจ้าถิ่นจอมเกียนนะครับ คู่นี้ชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งพิกัด เจ็ดสิบ กิโลกรัมกำหนด สาม ยกครับ มุมแดงครับจอมทองไฟนั้น ยี่สิบเจ็ด ปีครับ อายุสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรครับ อากู้ครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรครับ อายุ ยี่สิบหก ปีครับ ใกล้เคียงกันทั้งรูปร่างแล้วก็อายุนะครับแหมมาถึงนี่อากู้นี่เดินช่วง เดินแลกหมัดกับทางด้านของจอมทองครับ จอมทองนี่มีโต้ทุกหมัดเหมือนกันครับแหมสักครู่ครับเคลียร์นี่ครับคืนด้วยซ้ายครับ จอมทอง มีเขี่ยขาหน้าด้วยครับอากู้นี่ใช้ได้ครับใช้ได้ ก็ท้าแลกหมัดตั้งแต่ยกแรกนะครับสำหรับอากู้ครับ ก็ต้องบอกว่าจอมทองนี่มีดีกรีทางมวยสากลด้วยนะครับ เป็นแชมป์ภาคตะวันออกไกลและแปซิฟิกนะครับ ก็ในรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ครับ เคยชิงแชมป์โลกมาแล้วครับ ของสมาคมมวยโลกครับ แต่แพ้น็อกให้กับทากาชิอุจิยาม่า ในยกที่สองครับชวดแชมป์รุ่น หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์นะครับ ก็ยังแลกหมัดกันอยู่นะครับทั้งคู่ จอมทองนี่เดินช่วงเลยครับ ทางด้านของอากู้นี่แกมีโต้ตลอดครับ พยายามบวกหมัดสวนตลอดครับ แต่ออกแนวสปงสเปะสปะมากกว่าครับโอ้ยจังหวะนี้ครับเตะสูงครับ จอมทองดึงหลบครับนี่ครับหวดขวาคืน ไม่ได้มีแต่ซ้ายนะ ไม่ได้มีแต่ซ้ายนะครับ ขวาก็มี ยังเดินจ้วงครับทางด้านอากู้ โอ้ยโยนเข่าไปหนึ่งทีครับ จอมทอง ตอนทับติดเชือกครับมีตัดลำตัว ตัดลำตัวแล้วทิ้งหมัดครับทิ้งซ้ายตัดลำตัวแล้วครับ หมัดตัดลำตัวของจอมทองนี่ออกได้ค่อนข้างดีครับนี่ครับสักครู่ครับตัดลำตัวอีกทีครับ เททิ้งไปครับ ลุกชักตูดหนักเลยครับสำหรับอากู้ เดินเข้าหาครับจอมทอง นี่ครับตัดลำตัวเน้นที่หมัดตัดลำตัวครับแล้วก็ออกได้ค่อนข้างที่จะ ดีด้วยครับในขณะที่อากู้ครับยังแหมออกอาวุธยังดูเหมือนสเปะสปะไปหน่อยครับ ยงลำตัวครับ จอมทองนี่แลกเลยครับเดินบวกเลยครับ ก็ปล่อยให้ทางอากู้นี่เป็นฝ่ายเดินบ้างครับ นี่ครับโยนซ้ายไปครับ ต่อยซ้ายไปทีครับ เน้นๆตรงลำตัวเนี่ยนะครับ มันโดนเยอะเหลือเกินครับลำตัวของอากู้ครับ ตัดลำตัวแล้วครับ อากู้นี่มีพยายามจะออกหมัดชุด สวนตลอดครับอ้อจังหวะนี้ครับโดนถีบครับหงายท้องหงายไส้ครับ ตกคอมเมนต์ตีลังกาเลยครับ ลุกมาก็นี่ครับเดินบวกต่อครับแม่ชัก ชักซึมเลยครับแม่จะทำท่าไม่ดีครับแม่ดึงกางเกงครับชักอาการไม่ดีก็อ้าวลงเลยครับลูกนี้ อ่าโดนหมัดขวาครับตัดลำตัวลงดีกว่าอากู้ครับอย่างที่บอกครับรับมาเยอะเหลือเกินครับ โดยเฉพาะบริเวณลำตัวครับแม่ยกแรกนี่แกห้าวเป้งเหลือเกินครับ พอยกพอปลายยกนี่ทักทำท่าไม่ดีครับ แล้วก็โดนนับไปในที่สุดครับอ่าหมดยกแรกครับคุณพระระฆังช่วยนะครับ ยกที่สองเริ่มต้นขึ้นครับ จอมทองนี่ไม่ได้เป็นแชมป์แต่มวยสากลอย่างเดียวครับแชมป์มวยไทยหลายเส้นนะครับแชมป์ราชดำเนินสี่เส้นเลยครับร้อยสิบแปดปอนด์ร้อยยี่สิบหกปอนด์อ่าเมื่อสักครู่ครับแม่เตะผิดท่าครับ แม่ไม่เจ็บตะเขินครับจอมทอง ร้อยสิบแปดปอนด์ร้อยยี่สิบหกปอนด์ร้อยสามสิบปอนด์แล้วก็ร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ครับแชมป์ราชดำเนินสี่รุ่นเลยนะครับ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยสองรุ่นครับร้อยยี่สิบหกปอนด์กับร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับแล้วก็แชมป์สภามวยไทยโลกครับ ดับเบิลยู เอ็ม ซี ในรุ่นร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับอ่ะเมื่อสักครู่ครับโดนจ้วงครับอากู้นี่ถอยกูดครับ กลายเป็นมวยฝีมือแล้วครับอากู้จากเดิมที่ห้าวห้าวเป้งครับพอ โดนจอมทองอัดหนักๆอัดแรงๆนี่ท้ายยกนี่มีเรียกว่ามีหงายท้องหงายไส้เหมือนกันครับ ยังเดินเข้าหาครับจอมทองก็ยังเดินแบบเรียกว่าไม่เต็มสูบครับอาจจะอู้จังหวะนี้ครับแม่ โอ้โหครับใช้ท่า Rolling Thunder Kick ครับ เป็นลักษณะที่ม้วนตัวใช้ ส้นเท้าฟาดมาบริเวณเป้าหมายครับ แต่ดูเหมือนจะเป็นแม่ ผิดเป้าไปเยอะครับ ภาษาญี่ปุ่นก็จะเรียกว่าโดโดมาวาชินะครับเป็นการฟาดด้วย ส้นเท้าครับเหมือนตอนที่ทางเทนชินนาสกวะครับเคยฟาดใส่เสือคิมศิษย์สอทอแต๋วมาแล้วนะครับ ก็เป็นไฟท์ที่สองครับที่ทั้งคู่เจอกันแล้วก็ นาสกวะก็ฟาดไปครับปรากฏว่าเสือคิมนี่แตกเลยครับ แตกบริเวณหัวครับแล้วก็โดนจับแพ้ไปในที่สุดครับ เข้าสู่เกมอุ้ยจังหวะนี้ครับแม่หมุนตัวจะ spinning back fist ครับ ห่างครับ ไม่ใช่ห่างครับคือลักษณะทางจอมทองนี่ก้มตัวก้มหลบทันนะครับ ต่อยตามตัวครับอ่าทิ้งหมัดจอมทองอุ้ยนี่ครับดึงหลบอย่างสวยงามครับอย่างนิ่งอย่างเท่ครับจอมทอง ก็ยังไม่เรียกว่ายังไม่เดินเต็มสูบครับก็เหมือนเป็นการกระชับพื้นที่ซะมากกว่าคุมเกมซะมากกว่านะครับ อุ้ยจังหวะนี้ครับกระโดดเตะสองชั้นครับแหมน่าจะโดนไปปลายแข้งด้วยครับ แต่ก็โดนไม่เต็มครับโดนทางด้านจอมทองนี่จับขาแล้วก็ยกเทไปครับ หมดยกที่สองอ้าวมีค้อนครับมีค้อนแม่สงสัยอะไรหรือเปล่า อากู้หรือสงสัยอะไรหรือเปล่าโอ้โห ยกที่สามครับยกสุดท้ายครับแม่ยกที่แล้วนี่ก่อนหมดยกนี่มีสงสัยอะไรสักอย่างในตัวของจอมทองครับมีมองค้อน ก็ยังเดินเข้าหาครับจอมทองยังเดินชนิดที่เรียกว่าไม่เต็มสูบครับเป็นเหมือนการกระชับพื้นที่มากกว่าครับต่อยตามลำตัวครับ ทีเด็ดของจอมทองดึงหลบไปหนึ่งทีครับ โชว์ทักษะดึงหลบขั้นเทพครับยอดมวยเท่านั้นนะครับที่ทำได้ครับ การดึงหลบอาวุธแบบนี้นะครับ ก็ต้องเป็นมวยที่มีฝีมือพอสมควรครับถึงจะดึงหลบคู่ต่อสู้ดึงหลบแข้งในระยะประชิดได้นะฮะ ค่อยกระชับพื้นโอ้ยจังหวะนี้ครับแม่จะ spinning back fist อีกแล้วครับวืดอีกแล้วครับวืดเป็นดอกที่สองครับ spinning back fist ของทางด้าน นักมวยจีนครับอากู้ครับ หยับเข้าหาครับกระชับพื้นที่ไปเรื่อยๆครับว่าตัวตัวนี่ได้นับแล้วหนึ่งนับครับ ก็จะไม่เร่งอะไรมากครับ ก็เอาแน่ๆนอนๆดีกว่าจอมทองคงคิดอย่างนี้ครับอ่านอย่างนี้ฮะเตะฉัดครับ เตะเหมือนลักษณะเขาเรียกว่า front kick ครับ ดึงหลบแล้วครับจอมทอง ค่อยๆขยับเข้าหาครับ ต่อยตามลำตัวครับโอ้ยมีรัวเลยครับแม่บอกติดเชือกนี่จอมทองแกรัวเลยครับ ทิ้งซ้ายไปหนึ่งทีครับโดนนี่ครับโยนเข่าโดนทางด้านจอมทองเททิ้งไปครับ ค่อยๆขยับเข้าหาครับจอมทอง ขยับเข้าหาครับกับทางด้านของ ก็ต้องบอกว่าอากู้นี่ถ้าเป็นเมืองไทยนี่ หมดยกนี้ลงจากเวทีไปพี่เลี้ยงด่ายับเลยนะครับแม่ชกเหมือน แม่ชกเหมือนไม่สู้เลยครับเหมือนยอมเลยครับ ชกเหมือนไม่รักพวกรักพ้องครับบรรดา พี่เลี้ยงก็จะตำหนิประมาณนี้นะครับ เพราะว่า แพ้แล้วแพ้เลยยอมแล้วยอมเลยครับไม่มี ไม่มีก๊อกสองก๊อกสามไม่มีให้ได้ลุ้นอีกเลยครับคือเหมือนเอาแค่แพ้คะแนนพอนะครับสำหรับอากู้ครับ นี่จะเป็นเมืองไทยก็อย่างที่บอกครับโดนด่ายับแน่นอน บวกเป็นชุดครับ จอมทองก็ไม่กล้าบวกครับแม้ว่าจะเป็น ปลายยกแล้วตัวเองก็ได้เปรียบแล้วครับ ก็คงมั่นใจในพละกำลังครับแล้วก็อากู้เองก็คงจะ เรียกว่าพลังกำปั้นของอากู้คงจะทำอะไร จอมทองไม่ได้ครับ คุมเกมไปเรื่อยครับ ขยับเข้าหาครับ ต่อยตามตัวอีกแล้วครับ โอ้ยจังหวะเลยครับแม่อากู้ครับแม่จอมท่ายากจริงครับ spinning back fist เป็นดอกที่สามครับแล้วก็วืดครับโอ้โห จอมวืดจริงๆครับ แม่ท่ายากไปเยอะครับแต่ก็วืดเยอะครับ เป็นเหมือนโชว์เหมือนมวยโชว์ซะมากกว่าครับโดน หมัดซ้ายของจอมทองไปครับทิ้งเต็มๆครับหมดยกครับจอมทองมั่นใจครับยกแรกได้นับครับแม่ดูหน้าอากู้นี่ แน่นอนครับเหมือน ถ้าสมัยก่อนเขาเรียกว่าเจ๊กขาดทุนครับ หน้ามันเจ๊กขาดทุนครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับจอมทอง รอชูมือครับจอมทองครับ จอมทองชูวัฒนะครับหนึ่งในนักชกที่ถูกแม่นี่ครับมีแลบลิ้นนะครับ ก็เป็นหนึ่งในจอมปราบซันต้าจอมปราบมวยจีนครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนกู้ฮุย ไปแบบขาดลอยครับชนิดที่เรียกว่ายกแรกนี่ได้นับด้วยนะฮะเรียกว่ากู้ฮุยนี่แพ้แบบย่อยยับเลยครับเจ้าโซ่วิเศษ รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยครับแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับและอย่าลืมครับกดไลค์ subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนครับเวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามาครับและอย่าลืมแชร์เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับทางช่องของเราก็ยังมีมวยดีๆสนุกๆอีกเยอะนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก add ไลน์ไทเกอร์ตองสามครับมวยพักยกออส เค โอ add ไลน์ เค โอ ตองเก้านะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ